เมื่อมีโอกาสและมีงานให้ทำควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใด ไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยันและซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เป็นหน่วยงานทางการศึกษา ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่ถนนโชคชัยเดชอุดม ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ มีบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประกอบด้วย ผู้บริหารการศึกษา บุคลากรทางการศึกษา ศึกษานิเทศ และลูกจ้าง รวมจำนวนทั้งสิ้น 64 คน บริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 233 โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ 6 อำเภอ โดยแบ่งเป็น 23 เครือข่ายการจัดการศึกษา ควบคุมกำกับดูแลส่งเสริมการบริหารจัดการศึกษา โดยท่านพานิชาอินช้าง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 3 ท่าน ประกอบด้วย นายพิชิตหอมนวล นายเดชาการรำ และนายสำราญอยู่นาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบาย 5 ด้าน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ และเป็นกรอบแนวทางให้สถานศึกษาในสังกัดนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนา การบริหารจัดการศึกษาในสถานศึกษาให้เหมาะสม กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
ภาพแห่งความสำเร็จของสพป.สุรินทร์เขต 3 นะคะ ซึ่งดิฉันเองได้มีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะใช้นโยบายภาพแห่งความสำเร็จนี้ในการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีภารกิจหลักคือส่งเสริมสนับสนุนประสานงาน นิเทศติดตามประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อให้ประสบความสำเร็จ โดยมีมอตโต้ในเรื่องของการที่จะพัฒนาคุณภาพนั่นก็คือ งานได้ผลคนสำราญ องค์กรสำเร็จ ภารกิจงานที่จะสำเร็จลุล่วงด้วยดีนั้น ก็คือคนต้องมีความสุขในการทำงาน ซึ่งจะระเบิดออกมาจากภายในของจิตใจ การอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้อง ดิฉันเรียกว่าครอบครัวสุรินทร์เขต 3 นะคะ เมื่อมีความสุข มีความเข้าใจ มีความกลมเกลียว รักสมัครสมานสามัคคีกัน ภารกิจงานที่รับมอบหมายก็จะได้ผลตามมา ประการแรกเองตัวเขตจะต้องมีการบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศ เจ้าที่ทุกคนต้องส่งเสริมสนับสนุน ให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการมีคุณภาพนั่นเอง ภาพที่ 2 นั่นคือ สถานศึกษาเองจะต้องมีการบริหารจัดการสู่มาตรฐานสากล ตัวองค์ประกอบของสถานศึกษาก็เริ่มตั้งแต่ท่านผู้บริหารคุณครูกรรมการสถานศึกษา พี่น้องผู้ปกครองชุมชน ต้องมีนโยบายมีวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนงานเข้าใจตรงกัน และบุคคลที่จะขับเคลื่อนเป็นกัปตันที่สำคัญในโรงเรียนคือผู้บริหาร ผู้บริหารต้องเป็นผู้บริหารมืออาชีพ เป็นผู้นำทางวิชาการ และภาพที่ 4 นั่นก็คือคุณครูเองต้องเป็นครูผู้นำทางวิชาการ เป็นครูมืออาชีพ ทั้ง 4 ภาพนี้ก็จะช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อให้ลูกนักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความรู้มีความสามารถ มีการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง คิดวิเคราะห์ได้ ถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงมาก ได้เปรียบเชิงกล หากคิดวิเคราะห์ได้ เรียนรู้ด้วยตนเองได้ แยกแยะได้ว่าสิ่งไหนคือองค์ความรู้ที่เกิดประโยชน์ สิ่งไหนที่จะไม่เกิดประโยชน์ นั่นคือภาพปลายทางแห่งความสำเร็จที่เราจะร่วมไม้ร่วมมือกันทั้งองคาพยพ 4 ภาพเพื่อให้ภาพสุดท้ายคือลูกค้าของเรานักเรียนเป็นผู้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ และตัวสุดท้ายที่เป็นมอตโต้นั่นคือเรื่องส่วนตัววางอุเบกขา เรื่องราชการให้เอาอุเบกขาวาง ให้แยกแยะ เรื่องส่วนตัวให้วางอุเบกขาให้ได้ นั่นก็คือการวางนิ่งและมีสติสามารถดูแลตัวเองได้ แยกแยะกับงานราชการ หากพอมาถึงหน้างานของเราคือหน้าห้องเรียนลูกนักเรียนหรือสถานศึกษาหรือเป็นครูก็ตาม เรื่องราชการให้เอาอุเบกขาวาง นั่นหมายความว่าคำว่านิ่งเฉยเนี่ยเราจะต้องจับวางลงที่พื้น แล้วเราก็จะขับเคลื่อนงานภารกิจงานของเราหน้างานของเราต่อไป อย่างมีความสุขในแต่ละวันที่จะทำงานราชการ เพื่อประโยชน์ของราชการ เป็นข้าของพระราชา คือเป็นข้าราชการที่ดีนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ดำเนินงานตามโครงการสำคัญ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยสร้างความรู้ความเข้าใจให้ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอน โดยเน้นการนิเทศชั้นเรียน 100% เพื่อชี้แนะและให้คำปรึกษาในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV DLIT การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการประกันคุณภาพการศึกษา งานได้ผลคนสำราญองค์กรสำเร็จ คือภาพแห่งความสำเร็จที่คาดหวังว่า ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา จะร่วมด้วยช่วยกัน ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป